โอ้หลายเจ้าเลยนะครับสระบุรีสมุทรปราการมหาสารคาม ตอนนี้ไม่ทันเลยนะครับ ประกอบไม่ทันนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าที่ติดต่อบางทีไม่ได้รับไม่ได้ดูไลน์ไม่ได้ดูโทรศัพท์นะครับ
แนะนำเป็นโทรเลยนะคะ
ก็ แนะนำเป็นโทรเลยนะครับ ตอนนี้
ค่ะ ถ้ารอไลน์และช้าก็แนะนำเป็นโทรเลยนะคะ
ประกอบยังไม่ทันเลยนะ
นี่มาดูงานประกอบตู้ประกอบลำโพงนะคะ ที่ร้านทางร้านทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูรีวิวทำกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้ออเดอร์ลูกค้าสั่งมานะคะ ประกอบส่งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เราแนะนำเลยว่างานเราสวยแน่นอน เราทำเองแม้กระทั่งสายไฟเลยนะคะ ดูรีวิวช่าง งานกำลังประกอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมส่วนอื่นนะคะ
แต่ว่าเบอร์ที่อายโทรนั้นเป็นเบอร์สำคัญ
นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านของเรานะคะ
จึงลองโทรศัพท์ไปจังสันเพื่อสิยืนยันว่าเขาเป็นไผอายเห็นเจ็บใจ จะไม่รับสายคนที่ไปอย่างนั้น เจ็บปวดหัวใจ
ตอนนี้
อายนี้เจ้าเฮ็ดจังสี
รับประกันความคมชัดแน่นอนนะคะ ถ้ามาที่นี่ลูกค้าไม่มีทางผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคุณภาพภาพนะคะ
หัวใจสว
แล้วก็ราคาที่พิเศษมากๆนะคะ
ย เขาคงจูบทักต่อยแก้มขาวโทโดนแล้วเรายืนเศร้าอย่างนาน
รับประกันให้งานทุกชุดทุกชิ้นนะคะ ผ่านมือช่างวินิจทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราทำกันเองนะคะ พบกับเสียงใสๆนะคะ กระดอกกิฟนะคะ ที่ร้านส่วนมากใช้งานแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับติดตั้ง ทำงานชุดให้ลูกค้านะคะ เครื่องเสียงงานชุดเครื่องเสียงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะ
ได้ยินเสียงที่รับสายเป็นเสียงผู้ชายอ้ายให้อุกใจ
เสียงใสๆฟังไกลๆได้ไหมคะสำหรับลูกค้าที่มีงบเท่าไหร่นะคะ
สิเฮ็ดจังใด
ก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ
จึงบอกไปว่าโทรผิดเบอ
ไม่ว่าจะงบ10,000กว่าบาท
ร์
20,000 กว่าบาทหรือ 30,000 กว่าก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ
โทรไปผู้อื่นรับสายเจ้าสิให้อ้าย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกค้าแนะนำมาฟังเสียงก่อน
คิดว่าจังใด
ที่ร้านเรามั่นใจมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามาฟังเสียงที่ร้านนะคะ
คนที่รับสายเขาเป็นไผหรือว่าเป็นผู้บ่าว
เสียงดีกว่าฟังผ่านโทรศัพท์ที่เราอัดแน่นอนค่ะ
แต่ว่าเบอร์ที่อายโทรนั้นเป็นเบอร์สำคัญ
ไว้พบกันใหม่นะคะ
ที่บ่เคยลืม
เดี๋ยววันนี้เราขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ
จึงลองโทรซ้ำไปจั
ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศรอบๆร้านแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไง มีจัดส่งทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถจัดส่งได้เลยนะคะ ชุดโปร12,500นะคะหมดเขตวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์ช่างวันนี้ 096-9500941 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละชุดแยกเป็นแต่ละชุดให้ลูกค้าดูกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากวันนี้นะคะ ช่างวินิจก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ ชุด12,500นะคะ หมดเขต สิ้นเดือนนี้นะคะ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะคะสำหรับชุดอื่นๆนะคะ ก็ยังมีนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาดู power แล้วก็มาซื้ออุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้คือผลงานจริงนะคะ เรามีการ กรุผ้าห่มนะคะ ในตู้ด้วยนะคะ ก็คือทำอัดตู้ทำเองจัดการเองหมดเลยนะคะ ตอนนี้สต็อกของลงเยอะมากเลยนะคะ ของลงเยอะมากเลยนะคะ ตู้มีเพียงพอแล้วนะคะ มีหลายสูตรหลายแบบมากเลยนะคะ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็เข้ามาดูกันได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ตลาดสนามหลวง2นะคะ วันธรรมดาเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เราวันนี้เราก็เบาๆกันเนาะพาดูรีวิวว่าการทำงานแต่ละวันเป็นยังไงนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแพ็คของส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ประกอบตู้นะคะ แล้วก็ ทำระบบเครื่องเสียงนะคะ วันนี้นะคะก็มีแพ็คสองส่งลูกค้านะคะ อีก 2-3 เจ้าเลยนะคะ วันนี้เช้าวันนี้แพ็คของส่งลูกค้า เจ้าไหนยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้หลายเจ้าเลยนะครับสระบุรีสมุทรปราการมหาสารคาม ตอนนี้ไม่ทันเลยนะครับ ประกอบไม่ทันนะครับต้องขออภัยลูกค้าที่ติดต่อบางทีไม่ได้รับไม่ได้ดูไลน์ไม่ได้ดูโทรศัพท์นะครับ
แนะนำเป็นโทรเลยนะคะ
ก็ แนะนำเป็นโทรเลยนะครับ ตอนนี้
ค่ะถ้ารอไลน์และช้าก็แนะนำเป็นโทรเลยนะคะ
ประกอบยังไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้งานเยอะมากนะครับ
ชุด12,500ขายดีมาก แล้วก็ชุดอื่นๆนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาซื้ออุปกรณ์กันเยอะ มากเลยนะคะ
Power Amp นะครับ ตอนนี้ รอนิดนึงนะครับ Power Amp ก็ส่งไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้พรุ่งนี้เข้านะครับ Power Amp 20 กว่าตัวนะครับพรุ่งนี้ Power Amp เข้า 20 กว่าตัว
สำหรับใครที่รอ power amp นะคะ พรุ่งนี้มีเข้าอีก 20 กว่าตัวนะคะ ช่างวินิตบอก อย่ามาดูการแพ็คของของที่ร้านแล้ว อันนี้ของออเดอร์รอส่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ แพ็คของรอส่งนะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สินค้าแพ็คอย่างดีนะคะ จัดส่ง เราแพ็คให้อย่างดีแน่นอนนะคะ นี่มาดูงานช่างนะคะ ที่แพ็คสินค้ากัน อันนี้เป็นการจัดส่งจริงนะคะอันนี้จัดส่งไป อันนี้สำหรับลูกค้าที่สระบุรีนะคะ อันนี้นี่แพ็ค สระบุรีอำเภอวังม่วงนะคะกำลัง จัดแพ็คส่งนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาติดต่อมาได้นะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็มีโอนก่อนนะคะ ประมาณสัก 5,000 ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเงี้ยค่ะ มาคุยกันนะคะ ต้องดูว่าสินค้าของลูกค้ามีทั้งหมดกี่กล่องกี่ชิ้นด้วยนะคะ เก็บปลายทางได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าโอนเต็มจำนวนก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีการ test ของนะคะ ก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะคะช่างวินิจก็จะที่มีการ test งานชุดต่างๆนะคะ อันนี้ทำไม่ทันเลยนะคะ ออกทุกวันเลยค่ะ วันละ3ชุด4ชุดนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาหน้าร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละชุดให้ฟังกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้จะส่งลูกค้านะคะ ที่สมุทรปราการนะคะ test เสียงให้ลูกค้าฟังนะคะ ใสๆเลยนะคะ ฟังชัดๆใสๆเลยนะคะ ลูกค้าเอามา งานทำบุญบ้านนะคะ เสียงใสๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามได้นะคะ งานชุดนี้นะคะ 12,500 นะคะจะส่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะสำหรับชุดอื่นๆนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ